ครับผมวันนี้เจอกันที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับสาม เพื่อเครื่องในสวัสดีครับหัวหน้าครับ โอ้ยพี่ เอฟ ซี ผู้บ่าวสวัสดีครับ อ่านี่ปานมาเบิ่งมาล่ำหามาเนี่ยใส่เบาตัวรุ่นใดพ่อใหญ่ก็มีเบาสองอันเด้ เอานี่คนขับครับโน่นเป็นยังเกาะพ่วงมาเหรอ
ไอ้ ยก
เวลาฮ้อน
ครับห้อนยก
ฮ้อนจากยกอืดเนาะ
ครับผม
เออพ่อใหญ่หันก็เลยมาช่วยดูนี่แหละครับ ตอนนี้อาจารย์ปังก็กำลัง นี่วัด pressure ได้แล้วล่ะครับ อ่าพอดีวัดไปก็นี่ก็โอ้โหนี่ปั๊มใหม่ปั๊มแดง เจ้าของก็เพิ่งซื้อรถมาแล้วก็นี่เพิ่งเปลี่ยนก็เลยยังไม่ได้จัดระบบไล่ดูหน่อย ไอ้ตัวนี้ได้เลยครับหกร้อย พี เอส ไอ เดี๋ยว แล้วก็วัดปลายสาย นี่วัดไปแล้วนะครับปลายสายนี่ก็โอเค หกร้อยทุกตัว เอ้ยโอ้ยพยาหารก็ติดตกรถอะไรเท่าอะไรก็ได้ นี่นะครับตัวยกวัดตรงนี้ อ่านี่ แขนแล้วก็วัดตรงนี้สวิงก็วัดตรงนี้นะครับซ้ายขวา ตอนนี้กำลังวัดแรงดันสูง ลูกนอกวัดไปแล้วเหรอครับลูกนอก วัดไปแล้วก็ pressure ได้ สี่พัน พี เอส ไอ ไม่มีปัญหานะครับตัวนอก อ่ะอาจารย์เนี่ยฟังคำว่าวัดตัวในเหมือนกันนะ อ่ะวัดตัวในดูนะครับ เกณฑ์มาใกล้ๆเบิ้ง ย้ำว่าพี่ อ่า เป็นเท่าไหรอาจารย์ โอ้ หกพันหรือเปล่า ผีออกหกพันนะครับ อ้าวดูมุงผีเข้า ห้าพันนะฮะ ดูแขนดิ ลูกในลูกใน แขนเท่าไหร่อาจารย์ แขนสี่พัน แขนออก แขนออกห้านะครับ โอ้แต่บุ้งกีนี่เยอะจริง เอาใหม่บุ้งกี กีเข้าห้า สี่พัน ออกหกพันโอ้แสดงว่าเมนโอเคนะครับเดี๋ยวดูตัวยกกัน เออตัวยกนี่ drop ลงมาได้สี่พัน สี่พันทั้งสองลูกนะครับ ก็ได้ข้อสรุปนะครับแสดงว่าเมน เมนลูกในนี่ ตั้งไว้ หกพัน พี เอส ไอ มีของตัวยกแล้วล่ะผิดปกติกูมูอยู่ เออเอา เพราะว่าผิดปกติเป็นอย่างไรที่เวลามันดีดขึ้นมาปุ๊บดีดมาหาแล้วมัน สุดลงมาสีมันบ่ข้างอยู่ แต่ว่าระบบเมนของเขานี่ดีเพราะว่าเมื่อกี้บุงกีนะตัวเห็นมันชั่วๆกว่ามูลมันขึ้นหกพันเลย เออถือว่าระบบจางนี่ไปหาแพร่ หาว่าวต่างๆนี่คุ้มอยู่โอเค ตัวยกมันถึกตามที่ตัวเบ้าแล้วผิดปกติแล้วล่ะ อาการบางนี่ขันขันเส้นลูกสูบหัวนี่ก็ ก็สิอาการนี่คือกันแล้วมันก็เริ่มฟ้องมองหัน เออแล้วก็ก็มีเมียนอีกตัวหนึ่ง
นี่ลูกสูบอันเปลี่ยนไหมก็อาจจะ
เออบ่อาจจะได้ดีขึ้นคักละ
ขึ้นว่า
เออ เดี๋ยวไงสิปรับไล่มันขึ้นเบิ้งบ้านนี่ จานปังเอาไอ้มาปรับไล่ไอ้แล้วเขาไปอีกเบิ้งนี่ เออไล่ตัวยกนี่เอามาล่างนี่
อะไร
นี่ดิ
ตัวนี้
เออ
แป๊บไม่ได้เดี๋ยว
ล่างออก ล่างออกแล้วก็ขันเขาจักรอบเบิ้งตัวยกมันหน่อยก็มู อ่ะ
เบอร์สิบเก้ากับหกเหลี่ยม
pressure ตัวยกไม่ได้เหมือนเพื่อนนะครับ ก็
หกเหลี่ยมเบอร์หก
ก็มาถูกจุดแล้วล่ะครับถือว่าตัวยกมันจะช้าลงเวลาร้อน แต่ตอนนี้เห็นเจ้าของแจ้งมานี่ครับกระบอกนี่ เริ่มจะตก เอออยู่ในโซนอันตรายแล้ว พอทหารก็จะแนะนำให้เอาเอาเอาไปซ่อมก่อนนะครับถ้าของใครตกหรือว่ารั่วเยอะอย่างเงี้ย เอาไปเปลี่ยนซีลลูกสูบมาเลย ครับเพราะอย่าง หลายๆคันเนาะ ที่แก้กันเสียเงินแสนอีกยังกำลังซื้อรถมาใหม่อยู่ มันบ่เป็นอย่างแล้วพูดแล้วพูด ผู้กำกับพูดแล้วเสียหาย
ไม่ลงตัดก็ครับ
ผู้กำกับให้โดยแล้วก็เสียเงินแสน โอ้ เอฟ ซี อบอุ่นครับ ใช้มาสัมภาษณ์เนี่ยเบ้าเจ้ามันเบ้ายัง
มื้อนี้มื้อนี้หน่อยนะครับมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้หน่อยอยู่
เออ
คือมื้อแปดแปดพัน
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับ เอฟ ซี เพราะอย่าหารหลายครับอบอุ่น
อันหนึ่งก็ยางหัวปะยาง
เออ แต่รถคันนี้ไวนะครับไวโอเคเพราะปั๊มใหม่ด้วยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย จานบางไปไหน ตะล่อใช่ป้าป๋าอีกวะ อ่าเอาจากรอบนึง โอเคนะครับเดี๋ยวจะปรับ ลาย relief ของตัวยกดูว่าจะเพิ่มไหมเพราะน้อยกว่าเพื่อนเหลือเกิน ว่าจะขึ้นได้ถ้าปรับแล้วไม่ขึ้นก็แสดงว่าซีลกระบอกมีปัญหาแล้วล่ะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวปิดเบรกกันตรงนี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตาม ค่ายสอสังหารกันมาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม